เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ FC ลอง ไปฟังดูก่อนนะครับผม
เป็นบุคคลที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล โดยเฉพาะก็แม่นต่อต้านรัฐบาลลาว ก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันผิดเนาะผิดต่อแนวทางผิดต่อระเบียบกฎหมายของสปป.ลาว ถือว่าผู้ใดหากไปเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้ ก็เอิ้นได้ว่าเป็นบุคคล ที่ รัฐบาล หมายหัวอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ
เห็นไหมล่ะครับ FC ทุกท่าน
สวัสดีครับ สวัสดี FC สองฝั่งไทยลาวที่ติดตามรับชม คลิปบ่าวมิตร ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กด คอมเมนต์นะพี่น้องเนาะกดไลค์ให้บ่าวมิตรขอบพระคุณมากๆครับคลิปนี้บ่าวมิตรกา มีคลิปนะพี่น้องมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วก็คือเนาะพี่น้อง คลิปหนุ่มลาวรุ่นใหญ่นะพี่น้องฟัดกันนะพี่น้องเนาะหนุ่มลาวรุ่นใหญ่ใส่กันแบบโอ้โหมันกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ก็คือ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมอีกฝั่ง มุมน้ำเงินนะฮะก็หวังจะ เอาล้มอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะอีกฝั่งมุมแดงนะพี่น้องเนาะมีก็จะเรียกนะฝั่งมุมแดงก็ เป็นมวยมีประสบการณ์พูดได้หนักแน่นกันได้ สุดยอดนะก็ตอบโต้ได้ดีนะฮะ คลิปนี้บ่มีก็จะเป็นคนกลางนะครับนะพี่น้องเนาะจะเป็นคนกลางจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะ เป็นผู้ตัดสินนะแล้วก็ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะฮะท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่มีบ่ได้มาโจมตีไปเด้อพี่น้องก็แค่ว่านำ reaction ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ คลิปนี้บอกว่า มันสุดๆนะฮะก่อนอื่นต้องขออนุญาตทางช่อง หนึ่งเรื่องต้องรู้นะฮะบ่มีก็ติดตามช่อง น้าอยู่นะฮะ ขออนุญาตทางช่องมา reaction นะฮะให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปรับชม กับบ่าวมิตรเลยฮะ
ถือว่าเป็นบุคคลที่อันตรายต่อความมั่นคง ของประเทศชาติบ้านเมืองพี่น้อง
คนที่อันตรายที่สุดของประเทศลาวก็คือบุคคลที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับคดโกงบ้านเมืองนะฮะ กล่าวสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับและก็สบายดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมในช่องหนึ่งเรื่องต้องรู้นะครับผมภาคภาษาไทยครับ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะครับผมมาดูนะฮะหลักความคิดนะฮะแนวคิดทางการเมืองทางอุดมการณ์ของสปป.ลาวนะครับนะซึ่งชายคนนี้นะฮะน่าจะมีหน้าที่หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างที่อยู่ประเทศลาวนะครับเพราะว่าถ้าคนปกติแล้วนะครับ เขาจะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะอย่างน้อยๆน่าจะเป็นกองหลอนถึงผู้ใหญ่บ้าน หรือไม่อาจจะสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับก็คือนะฮะมี FC นะฮะส่งลิงก์มาให้ดูนะฮะว่า ชายคนนี้เขาพูดแบบนี้เขาคิดแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับมันผิดหลัก ต่อหลักมนุษยธรรมไหมนะครับผมนะฮะซึ่งนะฮะแอดมินฟังดูแล้วนะครับผม มันก็เข้าข่ายผิดอยู่นะครับผมผิดหลักมนุษยธรรมนะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับมันเป็น ความคิดของโลกเผด็จการนะฮะกับความคิดที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันก็ย่อมที่จะแตกต่างกันใช่ไหมครับแต่สิ่งที่สำคัญนะฮะแตกต่างหรือไม่แตกต่างไม่สำคัญหรอกครับนะฮะแต่ว่าอย่าแตกแยกนะครับ ไม่ใช่ว่าคนที่เห็นต่างคนที่คิดไม่เหมือนเรานะฮะ จะเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่เป็นปรปักษ์เป็นศัตรูนะฮะถ้าความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่แตกแยกแล้วนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ FC ลอง ไปฟังดูก่อนนะครับผม
เป็นบุคคลที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล โดยเฉพาะก็แม่นต่อต้านรัฐบาลลาว ก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันผิดเนาะผิดต่อแนวทางผิดต่อระเบียบกฎหมายของสปป.ลาว ถือว่าผู้ใดหากไปเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้ ก็เอิ้นได้ว่าเป็นบุคคล ที่ รัฐบาล หมายหัวอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ
เห็นไหมล่ะครับ FC ทุกท่านนะฮะถ้อยคำต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักแนวคิดของเผด็จการหัวรุนแรงก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอะไร คนคิดต่างไม่ได้นะครับหาว่าต่อต้านหมดเลยนะครับผมก็ต้องดู หลักเหตุและผลนะครับว่าเขาต่อต้านเรื่องอะไรเขาพูดเขาวิจารณ์เรื่องอะไรนะครับเรื่องปากท้องประชาชนไหม เรื่องถนนหนทางสิ่งแวดล้อมนะฮะชีวิตการเป็นอยู่ไหมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นการเรียกร้องนะครับให้ประเทศชาติมันดีขึ้นนะครับให้ระบบการปกครองเนี่ยมันเกิดความเสมอภาคกันนะฮะเป็นเสรีภาพไหมนะฮะต่อการใช้ชีวิต นะครับผมถ้าคิดแบบนี้ไม่มีเสรีภาพในการพูดในการแสดงออกในการคิดแล้ว นะครับเพราะว่า พูดออกมาที่มันขัดแย้งกับผลประโยชน์เนี่ยก็จะกล่าวหาว่าเป็นการต่อต้านนะครับกฎหมายของสปป.ลาว ก็เรียกว่ากฎหมายของสปป.ลาวต้องดูเหตุผลนะครับว่ากฎหมายเนี่ย เป็นกฎหมายยืนกระต่ายขาเดียวไหม เพราะว่านะเรางัดแต่ข้อกฎหมายอย่างเดียวซึ่งเป็นกฎหมายที่ประชาชนไม่รู้เห็นนะครับผมอ้างแต่กฎหมายนะฮะซึ่งมันเป็นกฎหมายยืนกระต่ายขาเดียวแบบนี้นะครับผมนะฮะก็ต้องไปดูนะฮะคนเข้าไปละเมิดเนี่ยมันผิดไหมมันไปเข้าข่ายการล้มล้างรัฐบาลไหม คนที่เขาต่อต้านเขามีอาวุธไหมนะฮะคนที่ต่อต้านนี้เขามีไพร่พลที่จะไปบุกยึดสถานที่ทำงานของรัฐบาลไหม นะครับผมเขาปลุกระดมที่จะไปล้มรัฐบาลไหมนะครับผมแต่ถ้าไม่นะฮะเป็นการเรียกร้องเป็นการวิจารณ์ถนนหนทางนะฮะเป็นการที่จะเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนนะครับประชาชนควรจะได้รับสิทธิถนนหนทางใช้ดีๆนะฮะประชาชนนะฮะเป็นผู้ที่เสียภาษี ควรที่จะมีสิทธิ์เรียกร้องหรือไม่นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับไม่ใช่ว่าก็จะกฎหมายของสปป.ลาวกฎหมายของสปป.ลาว คิดเห็นต่าง ไม่ได้นะครับ คิดเห็นต่างก็ไปตามล่าก็ไปหมายหัว ก็เป็นปรปักษ์ก็เป็นศัตรูนะครับผม ซึ่งนะครับผมมันไม่สมเหตุสมผลมันผิดหลักต่อหลักมนุษยธรรมอยู่แล้ว เพราะว่ามนุษย์เนี่ยต้องมีอภัยใจกว้างให้แก่กันนะครับ ถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ เพราะว่าคนที่เขาเสียผลประโยชน์ ประชาชนที่เสียผลประโยชน์จากการเอารัดเอาเปรียบของ พนักงานของรัฐบาลเนี่ยเขาก็ย่อมที่จะออกมาเรียกร้องได้สิ โอเคนะครับ ไปฟังนะฮะดูตอนต่อไปนะครับ ว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง
ถือว่าเป็นบุคคลที่อันตรายต่อความมั่นคง ของประเทศชาติบ้านเมืองพี่น้องเนาะเอิ้นได้ว่าเป็นกบฏต่อแผ่นดิน เนาะข้าพเจ้าขอใช้คำศัพท์นี้ซั่นซะพี่น้องเนาะบุคคล
เห็นไหมครับFC ทุกท่านคำพูดคำจาเนี่ยก็ยังไงก็เผด็จการหัวรุนแรงแบบไม่มีผิดนะฮะ ก็นะฮะใช้คำที่ถ้อยคำแบบ ยัดเยียดนะฮะข้อหาแบบรุนแรงเป็นกบฏ กบฏนี้ไม่ใช่ธรรมดานะกบฏนี้ถ้าไปผิดเนี่ยมีอาวุธยุทโธปกรณ์มีซ่องสุมกองกำลังอะไรเนี่ย ถ้าจับได้นี่ก็ถือว่า ติดคุกประมาณ 10-25 ปีเลยทีเดียวครับหรืออาจจะประหารชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับกฎหมายข้อนี้แรงนะคนพูดเนี่ยไม่รู้กฎหมายข้อนี้ไหมที่พูดออกมาเนี่ย นะครับที่แบบ กล่าวหาหรือว่ายัดเยียดนะกับผู้ที่เห็นต่างนะครับ เขารู้ไหมนะว่าเขาพูดออกมาเนี่ยมันเกินไปไหมนะฮะก็มีคนออกมาพูดมาเรียกร้องนี่บอกว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงนะเป็นบุคคลที่อันตรายนะครับแต่นะฮะบุคคลที่พูดเนี่ย รู้หรือไม่ว่าบุคคลที่อันตรายที่สุดของประเทศลาวก็คือบุคคลที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะครับคดโกงบ้านเมืองนะฮะรายได้นะครับผมที่ขายทรัพย์สมบัติของชาติเนี่ยควรที่จะเอาเข้าแผ่นดินไหมควรที่จะเอาไปบริหารบ้านเมืองไหมควรที่จะเอาไป สร้างถนนหนทางไหมเอาไปฟื้นฟูนะการศึกษานะครับฟื้นฟูนะฮะความรู้ความสามารถของคนลาวไหมนะฮะ คิดบ้างไหมฮะที่พูดออกมาเนี่ยใครมีภัยต่อความมั่นคงต่อประเทศชาตินะครับผม นะแล้วก็ภาพลักษณ์ของประเทศชาติณปัจจุบันเนี่ย มันดูไม่ดีมากเลยมันดูเสื่อมเสียมันดูที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีนะอันนี้มันยิ่งกว่านะครับคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาออกมาเรียกร้องเขาออกมาต่อต้านการกระทำที่มันไม่ถูกต้องนะไม่ใช่ว่า ใครเห็นต่างเป็นกบฏเป็นผู้ที่สร้างภัยความมั่นคงต่อประเทศชาติ นะครับผมต้องคิดดีๆนะครับผมพูดอะไรต้องคิดนะครับผม ไปดู คำพูดหรือว่าถ้อยคำคำต่อไปของเขาเลยนะครับผม
บุคคลดังกล่าวนี่ถือว่าถ้าจะกลับประเทศลาวนี่ถือว่าเป็นไปได้ยากเนาะถึงกลับได้ก็บ่รับรองต่อความปลอดภัยของชีวิตผู้เกี่ยวว่าซั่นซะพี่น้อง
สิ่งที่เขาพูดนะเขาแสดงออกมากลับบ้านไม่ได้นะครับอาจจะ มีผลต่อชีวิตโอ้ขนาดนั้นเลยแหละฮะ คนที่เห็นต่างคนที่ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ถึงกับจะเอาชีวิตถึงกับจะนะฮะอยู่ร่วมกันไม่ได้เลยแหละครับ มันผิดอะไรมากไหมฮะ นะมันเทียบเท่ากับอาชญากรไหมครับมันสมเหตุสมผลไหมกฎหมายแบบนี้คนที่พูดเนี่ยแสดงออกมาเนี่ย ให้โลกเขารับรู้แบบนี้เนี่ย รู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเถื่อนเกินไปไหมหรือว่าดูเป็นคนที่ประเสริฐไหม นะฮะลองเอาไปคิดดูนะครับผม ยังไงกฎหมายมันก็ไม่สมเหตุสมผลแล้วก็มันดูเกินไปนะฮะเกินในสิ่งที่มนุษย์ที่อยู่ร่วมกันนะมันไม่ควรทำกันถึงขนาดนี้นะครับผม ได้ฟังนะฮะชายคนนี้พูดนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หาก FC ท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าชายคนนี้เขาคิดถูกตามหลักมนุษยธรรมไหมเขาคิดถูกตามหลักความเป็นมนุษย์ความเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันนะฮะพูดคุยกันมีอะไรทักท้วงกันนะฮะเรียกร้องเนี่ยก็ต้อง ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะในความคิดเห็นต่างนะครับหรือไม่นะฮะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนะฮะก็โอเคนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย
ว้าว เป็นยังไงพี่น้อง ก็ถือว่า มันเลย บ่าวมิตรดูแล้วก็มันบ่าวมิตรก็ บ่ได้หวังว่าบ่ได้คิดว่าจะ บ่ได้คิดมาเอาคลิปนี้มาให้ท่านผู้ชมเลยว่าบ่ให้ความแตกแยกนะพี่น้องนะดูเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องนะแล้วก็ แต่สำหรับบ่าวมิตรดูแล้วนะพี่น้องมันก็ดูแล้วว่าใครพูดมีหลักการกับอีกใครพูดแบบไม่มีเหตุผลเนาะอันนี้อยู่กับ ที่บ่าวมิตรตัดสินใจอยู่ในใจของบ่าวมิตรแล้วนะฮะบ่าวมิตรก็ รู้แล้วนะฮะดูนะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมคิดแนวใดกับ ความคิด กับคลิปนี้พี่น้องเนาะก็สามารถบิน บอกบ่าวมิตรได้เด้อพี่น้องเด้อบ่าวมิตรก็ นำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยเนาะขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่อง บ่าวมิตร Story นะพี่น้องขอบคุณที่ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ